ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย9พารวยเซียนหวยพารวยครับ จะพาพี่น้องครับผมมาติดตามนะครับเนาะแนวทางครับผมลาวพัฒนา ครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาครับผมวันศุกร์ที่ 5 เมษายน 2567 เลขที่ออก 276804 ครับผมล่าง 68 นะครับเนาะครับสำหรับคลิปนี้ครับจะพามาติดตามนะครับเนาะแนวทางครับผมของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับผมครับซึ่ง แนวทางของอาจารย์ในงวดที่ผ่านมาเนาะครับเนาะเขาบนล่างกันเลยครับผมครับ ก็ พี่น้อง FC ท่านใดครับผมที่ติดตามเนาะครับเนาะหรือเป็นแฟนคลับของอาจารย์อยู่แล้ว จะรู้นะครับเนาะว่าแนวทางอาจารย์ครับสถิติครับผมเขานี่จะหลายกว่าหลุดเด้อพี่น้องครับเป็นตะกดติดตามกันเอาไว้นะครับเนาะบ่อยากพลาดครับผมแนวทางดีๆแบบนี้ครับขอให้พี่น้องโชคหมานกันทุกผู้ทุกคนครับผมเข้ามาแล้วกดติดตามกันเนาะครับเนาะไปเบิ่งแนวทางของท่านอาจารย์ครับพ่อแต้มครับผม
เบิ่งนำกันเลยพี่น้อง เดี๋ยวเข้ามาจอๆกันเนาะพี่น้องเนาะสิบ่เห็น ครับวันจันทร์พี่น้อง วันจันทร์ที่8เมษายน ครับ บรรยากาศฮ้อนนะเด้อพี่น้องเด้อรักษาเนื้อรักษาตัวนำนะครับฮ้อนหลาย ใกล้สงกรานต์เข้ามาตอนนี้ฮ้อนเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับลาวพัฒนาเซียนคนริมทาง ครับคือเก่าพี่น้องบนเป็นบนล่างเป็นล่างคือเก่า บนนะครับ ครับบนวิ่งรูด 8 กับ 9 จับคู่เน้นๆนะพี่น้อง 58 59 68 69นะครับ กันนะพี่น้องเด้อ 48 49นะครับ ครับอาจารย์เน้นสี่หางนี่พี่น้อง58 59 68 69นี่ นะครับ แต่ว่าส่วนตัวกันเฮามักเฮาเก่านำได้พี่น้องเด้อ ครับบานนี้ล่างพี่น้อง ล่างวิ่งรูด ครับล่างกับ8กับ9คือกันพี่น้อง อาจารย์เพิ่นว่าคันนี้8นี้9บ่ถือดอกว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> แม่นเด้พี่น้องเนาะ8กับ9นี่ผมรู้สึกว่าขยันนี่ดี ตามพ่อแต้มสังเกตมานี่ ครับอาจารย์มาจับคู่เน้นๆพี่น้อง 80 81 90 91นะครับ ตัวกันนะครับเนาะ82 92ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมากะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อแต่ว่าเป็นตกกลับนะครับ เอาฉะนั้นแล้วงวดนี้ FC มักตัวใด ก็อย่าลืมนะครับกลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาวันจันทร์นะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่8เมษายน2567ลาวพัฒนาเซียนคนริมทางพี่น้อง ครับบนล่างวิ่งบนวิ่งรูด8กับ9ครับเน้นๆ58 59 68 69กัน48 49นะพี่น้อง ครับส่วนล่างกับ8กับ9คือเก่าพี่น้อง แต่ว่าก็มี80 81 90 91กัน82 92นะครับเนาะ ครับ เอาฉะนั้นแล้วโปรแกรมก็ขออวยพรคอยแตกทั้งบนทั้งล่างนี่แหละพี่น้องเนาะ ครับ FC ก็จะได้โศกๆมันๆกัน
ครับสำหรับพี่น้อง FC ครับผมที่กำลังรอนะครับเนาะแคปหน้าจอครับพี่น้องแคปหน้าจอกันได้เลยครับผม ครับสำหรับแนวทางครับผมลาวพัฒนาของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับผมบนเป็นบนล่างเป็นล่างได้อพี่น้องครับแต่ว่านะครับเนาะครับถ้าพี่น้องครับผมติดตามครับผมบางงวดกับล่าง ขึ้นบนบนลงล่างเนาะพี่น้องครับเข้าบนเข้าล่างเลยในงวดที่ผ่านมาครับพี่น้อง FC กะระมัดระวังกันเนาะครับเนาะครับตัวเลขแนวทางถือว่าบ่หลายหางครับพี่น้องครับบนวิ่ง8กับ9ล่างวิ่ง8กับ9ครับผมดังนั้นเนาะครับเนาะครับมา8มา9ทั้งบนทั้งล่างครับผมพี่น้องก็พิจารณาเบิ่งกันดีๆครับผมครับจะ บนล่างกันไว้เลย ถือว่ากันไว้ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง FC นะครับเนาะหรือว่าจะเทียบเคียงกันเบิ่งก่อนครับกับสำนักที่พี่น้องชื่นชอบนะครับเนาะก็จังค่อยครับผมฟันธงว่ามักตัวใดครับครับสำหรับแนวทางของอาจารย์ครับผมถือว่าเก่งครับเพราะว่าในงวดที่ผ่านมาก็บนล่างครับผมครับพี่น้อง FC ท่านใดชื่นชอบครับผมแนวทางของท่านอาจารย์เซียนคนริมทางเข้ามาแล้วเนาะครับเนาะพอเห็นคลิปนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยก้าวพารวย เซียนหวยพารวยกันนำเด้อพี่น้อง กราบขอบพระคุณครับผม เจ้าของแนวทางนะครับเนาะ ท่านอาจารย์เซียนคนริมทางครับผม พ่อแต้มผู้บรรยายครับผม ครับ และก็ที่สำคัญครับผม พี่น้อง FC ที่กำลังติดตามรับชมครับ ขอให้ปังๆ ทุกผู้ทุกคนครับผม โชคหมานร่ำรวยไปกันหมดทุกผู้ทุกคนครับ กับหวยลาวพัฒนาครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับเนาะ อากาศร้อนดูแลสุขภาพตัวเองดีๆ ครับพี่น้อง สวัสดีครับผม